สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซักผ้านะครับผม นี่ ผมจะโชว์ว่าซักผ้าเป็นยังไง และมันจะตื่นเต้นแค่ไหน ไปดูกันเลย โอเคครับ พอถึงที่ซักผ้าปุ๊บ ทำไงครับ นี่ เห็นไหมว่ามันข้างในมันมีอะไรอยู่ครับ มันมีฟอง ใช่ ทำเราทำไงกับฟองดีครับ แล้วก็เปิดน้ำไล่มาสิครับรออะไร นี่เดี๋ยวดู เป็นไงครับ เทคโนโลยีครับผม เทคโนโลยีมีแล้วต้องใช้ครับนี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนี่ครับ นี่ครับน้ำกระเด็นด้วยนะครับ นี่โอ้โห ผมไม่ โพไซดอนครับนี่ เอาเลยครับแล้วก็ เดี๋ยวจะตัดไปอีกขั้นตอนหนึ่งเลย ต่อมาครับ นี่ ก็เสื้อผ้าก็ อะไรครับ ก็เสื้อผ้านักเรียนอ่ะ ก็วันนี้แหละนะ วันที่ เท่าไหร่สักวันนี้แหละครับ วันที่ผมไปโรงเรียน ก็รออะไรนะครับ กำเข้าไปเลยครับ นี่เอาอย่าลืมนี่ครับ นี่ กำไปเลยครับผม แล้วก็
บอกว่ารักรักฉันโกหกฉันนานวันนี้
ประมาณนี้ครับ ไปตันต่อเลย ต่อไปครับ เราทำไงต่อ ก็นี่ครับ เราเปิดอันนี้ไว้ใช่ไหมครับ ก็ปึ๊บ นะครับ อ๋อตอนนี้ผมเปิดอันนี้ไว้นะครับ เผื่อไม่มีคนรู้ ต่อไปข้างใน เปิดน้ำสิครับ นี่ นะ แล้วก็รอครับผม น่าจะนานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม วางไว้นี่แหละ แล้วก็เป็นสปีดคลิปเอา ไป ทำไมมันนานนะครับทุกคน ผมว่ามันนานเกินไปละ เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่า นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นี่ครับผม เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว นี่ เราต้อง เราต้องรอให้มันท่วมนะครับ เราจะไปใจร้อนไม่ได้ นี่ครับ พอ พอท่วมอย่างนี้ ไงต่อครับ ปิดน้ำสิครับ รออะไร อ่า ปิดน้ำเสร็จก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ อะไรสักอย่างนึงครับ ผมใช้ของที่ มันเรียกว่าอะไรสักอย่างนึงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป ใส่กันเลย โอเคครับ ใส่กันเลยครับผม อุ้ย โอเค ไม่เยอะเกินไปครับ ถือว่าพอประมาณนะผม ถือว่าพอประมาณ นี่ อย่างนี้ทำไงต่อ ก็ปั่นสิครับ รออะไร หลังจากนี้ก็ ผมน่าจะต้อง เอ่อ ทำแลบนะครับ เพราะว่า มันน่าจะนานนะ เพราะว่าผมจะตั้งไว้ประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ นี่ สิบสอง นาทีครับ เห็นไหม โอเคครับผม ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวตัวนี้เป็น time lapse นะครับ หนึ่ง สอง อุ้ย ทุกคนครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับผม น้ำกระเด็นใส่ครับผม โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ทางผู้จัดทำยังปลอดภัยดี เพราะฉะนั้นถ่ายต่อครับ ไป ทำแลบต่อ ผมว่านะตัดไปตอนที่มันอันนี้เลยดีกว่าครับ ลาก่อนครับเจอกันตอนเสร็จโอเคครับผมเรียบร้อยครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณหนึ่งวันครับผม แล้วก็มีผู้ช่วยนะครับนี่ผู้ช่วยผม ชื่อว่าศาสตราจารย์แมวครับ โอเคเข้าเรื่องต่อครับพอได้อย่างนี้ทำไงต่อ ระบายน้ำออกครับ นี่ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ทำแบบเหมือนเดิมครับเพราะว่าผมขี้เกียจ อ้าวโอเคครับพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บคุณเห็นไหมครับมันยังมีอะไรอยู่ มันยังมีฟองครับใช่ อ่าถ้าคุณเห็นแล้วแสดงว่าคุณตาไม่บอดครับ นี่อ่ะมีจุดมีผู้ช่วยมาอีกแล้วครับนั่น ผู้ช่วยผมมาอีกแล้วครับ บอกแล้วผู้ช่วยผมมีเยอะ ผมเปิดสำนักอยู่นะครับสำนักเอ่อไดโนเสาร์ครับ แล้วก็เปิดน้ำล้างฟองไปเลยครับเพราะว่า ถ้าไม่ล้างเดี๋ยวมันจะติดครับ แล้วก็ล้างไปเลยครับ ว่าเราน่าจะใส่เยอะเกินไป นี่ครับแล้วก็ล้างไปเลยล้างไปเลยล้างไปเลย ให้ฟองมันหายไปครับ เพราะเราจะต้องใส่ฝาผ้านุ่มต่อครับ ต่อไปก็นี่ครับ เราเปิดนี้ไว้อยู่ใช่ไหม ปิดครับ นี่ปิดไปปุ๊บ แล้วก็ นี่ครับเปิดน้ำใส่ไปเลยเพราะว่าเราจะใส่ปรับผ้านุ่ม นะครับผม เพราะถ้าไม่มีปรับผ้านุ่ม ผ้าแล้วก็มันจะไม่นุ่มครับ ก็ตามชื่อมันนะ ครับผม แล้วก็รอให้น้ำมันท่วมก่อน ครับแล้วก็ ต้องตัดคลิปแน่นอน เพราะมันจะนานมากๆมันต้องทิ้งไว้สักกี่นาทีไม่รู้ครับแต่ว่า นานครับ นานมากๆรอให้มันท่วมอีกแล้วครับ แล้วก็รอก่อนครับ อย่าไปใจร้อนเราใจร้อนไม่ได้ซักผ้า ครับผมนี่ด็อกเตอร์ผมมาแล้วด็อกเตอร์แมว ครับผมไม่ ยังไม่ค่อยท่วมมากครับเราก็ต้องรอให้มันท่วมก่อน ก็ต้องรอครับมาทำอะไรไม่ได้ ท่วมหรือยังอ่านี่คือเริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มท่วมแล้วครับเริ่มท่วมแล้ว เริ่มท่วมแล้วทำไงครับ ก็รอต่อครับก็รอให้มันท่วม ทำอะไรต่อไม่ได้ครับ โอเคครับนี่พอมันท่วมแล้วก็ปิดน้ำครับ ปิดน้ำเสร็จ ปรับผ้านุ่ม ใช่ไหมครับใช่ผมได้มาแล้วครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็กะปริมาณไปยับยาให้เยอะมากครับไม่งั้น มันจะ เกิดสิ่งที่เรียกว่าความนุ่มแฝงครับประมาณนี้ก็ได้นะ อาจจะเยอะเกินไปนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับผม ขั้นตอนต่อไปก็เก็บสิครับรออะไรนี่ครับอืมเก็บเสร็จแล้ว ไหนต่อครับ ก็ ปั่นให้มันอ้าว อ่านั่นแหละครับ ปั่นให้มันได้ที่ก่อนครับ อ่าพอได้ที่เสร็จปุ๊บก็ปิดครับผมแล้วก็ ยังไงครับ ก็แช่ไว้งี้นะครับ ปล่อยมันไป ก็ล้าก่อนครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง มาเอาผ้าออกแล้วก็ปั่นครับแล้วก็ตากโชว์ด้วยโอเคแค่นี้ครับปิ้วพอเราแช่เสร็จแล้วก็ ไงต่อครับ ก็ระบายน้ำออกครับเฮ้ยไม่ต้องระบายน้ำออกสิครับ เปิดก่อนครับ นี่เราไม่ต้องล้างครับเรา ปั่นไปเลย หรือเปล่าครับ ก็ใช่แหละครับมั้งนะ ก็ผมทำอย่างนี้ประจำนะ อืม นี่โหดูเสียงน้ำผมดูเสียงน้ำ นี่ปานปานน้ำครับผมอันนี้ปานน้ำ โพไซดอนครับ นี่โพไซดอนครับผมผมเอง ผมนี่อควาแมนเป็นโพไซดอนเป็นทุกอย่างครับเกี่ยวกับน้ำ เออยัดไปให้สมดุลกันครับ เพราะถ้าไม่สมดุลมันจะ มันจะจึกจึกจึกกับเนี้ยมันจะเป็นเงี้ย เนี่ย <laughs> มันจะแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้น ก็คือไม่ได้ครับก็คือต้องทำใหม่ นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บ นี่ครับ ปิด แล้วก็ ปิดครับผม แล้วก็หมุนครับ ก็เทสก่อนว่ามันจะตึกๆหรือเปล่า นี่ครับ ถ้ามันตึกๆอย่างนี้ก็ ก็เปิดครับ มันตึกๆก็เปิดครับแล้วก็จัดใหม่ครับเพราะว่ามันไม่สมดุลนั่นเอง ไม่สมดุลตรงไหนวะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่สมดุลตรงไหนครับบอกผมหน่อย ผมว่ามันสมดุลแล้วนะ ไม่สมดุลตรงไหนบอกผมหน่อยครับ เนี่ยมันไม่สมดุลตรงไหนครับเนี่ยเนี่ยอ่ะ ลองดูรอบหนึ่ง เนี่ยครับมาเข้านี่ได้โอ้เสียงเปลี่ยนเลย นี่ครับพอทำแบบนี้ได้ปุ๊บ แล้วก็รอให้มันหมุนเสร็จครับประมาณห้านาที โอเคครับเจอกันครับ พอเสร็จแล้ว แล้วก็ นี่ครับเปิดไปสองชั้นสามชั้น ก็จะเจอกับเสื้อของเรานั่นเองครับนี่ แล้วก็ทำไง ใส่ตะกร้าครับนี่ครับตะกร้า แล้วก็ปิด น้ำออกด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนมาซักต่อครับ แล้วก็ไปตากผ้ากันเลย โอเคครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ตากผ้านั่นเองครับ ก็ <coughs> ตากผ้าง่ายๆครับ เนี่ยเป็นแมวผมด้วยนะครับตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับแต่มันไม่กล้าออกมา นี่ น่ารักไหม ก็น่ารักครับผม ใครบอกแมวผมไม่น่ารักผมตบเลยครับล้อเล่นครับล้อเล่น นี่ครับแล้วก็ตากอ้าวผิดด้านครับผมขอโทษ ผิดด้านครับผิดด้านไม่มีอะไร นี่ครับ ก็นี่เลยครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็สอดเข้าไป ชึบอ่า ชึบนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยครับใครบอกไม่ยอดเยี่ยม เอามายี่สิบวอนเอ้ยเอายี่สิบวอลครับ นี่ครับพอได้อย่างนี้ทำไง แขวนครับง่ายๆต่อไปก็ นี่ครับผม กางกางเกงครับนี่กางเกงครับกางเกงผมตั้งไม่ได้ครับเนี่ย ไม่ใช่ผมช่างครับนี่ผมช่าง เนี่ยครับเฟี้ยวไหม ใครบอกว่าเฟี้ยวถ้าครูบอกว่าเฟี้ยวนี่ครูต้องให้คะแนนผมเพิ่มสิบคะแนนนะครับ โอเคไหมครู ถ้าครูดูอยู่นะ แล้วครูไม่ไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ ครูก็จะสแกนมาดูอยู่ดี แต่ผมไม่รู้ว่าครูเขาจะดูจบอ่ะ ไม่รู้ว่าครูเขาจะดูจบหรือเปล่านะครับ ว่าถ้าดูจบก็ ก็ดีครับแต่ถ้าดูไม่จบผมก็ ก็นั่นแหละครับดูไม่จบก็ไม่เป็นไรดูจบก็ดีดูจบก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับผมแล้วก็ เราแขวนได้ประมาณนี้ครับ นี่ไงต่อ เป็นไงครับง่ายๆไหม ทำเองได้ที่บ้านครับผมคุณก็ทำได้ผมทำได้คุณก็ทำได้ เรื่องง่ายๆครับ ถ้าคุณทำไม่ได้ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ต่อไปก็เป็นเอ่อบ็อกเซอร์ครับบ็อกเซอร์ก็ ผมก็ไม่รู้จะแขวนยังไงครับผม <laughs> แขวนนี้มันก็ไม่น่าใช่ครับ แต่ผมก็จะแขวนประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่อย่างนี้ปุ๊บผมก็จะไปแขวนตรงนู้นนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นของเสื้อผ้า โซนเสื้อผ้ากับโซนอะไรแบบนี้มันจะต้องแยกกันครับไม่งั้น จะส่วนได้ แล้วก็ มีแค่นั้นเลยครับ แล้วก็จบแล้วนี่ครับเดี๋ยวผมนี่ เงียบน่ารักไหม นี่เป็นไงครับ น่ารักไหมครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมจะจบเลย ก็ นั่นแหละครับ ซักผ้าแขวนแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยครับเอ้ย subscribe ไม่ต้องก็ได้ครับจริงๆแล้ว แล้วก็ขอร้องครับครู ให้คะแนนผมนะ ผมอุตส่าห์ทำขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมทำคลิปมาห้านาทีกว่าๆนะ ต้องเข้าใจผมแหละนะ โอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้ครับสวัสดีครับ